Brand Think Podcast Sharing is empowering แชร์สิ่งเล็กๆ ให้ยิ่งใหญ่
Moody เข้าใจอารมณ์เข้าใจคนเข้าใจกัน กับผมเปาชัยฤดีนิยมวุฒิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Brand Think Podcast นะครับ ผมเปาชัยฤดีนิยมวุฒิครับ เป็นครีเอทีฟของทาง Brand Think แล้วก็เป็น host สำหรับ Moody ที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วย สำหรับวันนี้ฮะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของความสุขกันครับ ผมเชื่อว่า เอ่อพอพูดถึงความรู้สึกที่เป็นนามธรรมแบบนี้ ก็มักจะมีคำถามต่อมาว่า แล้วอะไรคือความสุข เราวัดความสุขได้อย่างไร แล้วคนที่มีความสุขอ่ะเป็นแบบไหนกันบ้าง ความสุขเป็นสิ่งที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละบุคคล โดยแต่ละท่านน่ะก็อาจจะมีปัจจัยแล้วก็มีความสุขหรือคำนิยามของความสุขที่ไม่เหมือนกันครับ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องหา ไม้บรรทัดสักหนึ่งอันมาเพื่อวัดหรือตีความความสุขกฎเกณฑ์ที่จะมาวัดอ่ะมันควรจะเป็นรูปแบบไหน ผมก็รู้สึกว่าแนวทางที่ทางเอ่อองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ที่เราคุ้นเคยตั้งไว้อ่ะก็นับว่าเป็นกฎเกณฑ์อะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าหยิบยกมาพูดถึงอยู่เหมือนกันครับ โดยเป็นปกติทุกปีครับที่ ยู เอ็น อ่ะจะมีการจัดอันดับประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก โดยใช้ตัวชี้วัดหลากหลายปัจจัยในการตัดสิน อย่างเช่น จี ดี พี ต่อหัวครับ เอ่อ หรือการสนับสนุนทางสังคม เรื่องของอายุและสุขภาพ เรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในสังคม หรืออาจจะเป็นเรื่องของเสรีภาพในการใช้ชีวิต รวมถึงอัตราการคอร์รัปชัน แล้วก็ความเสมอภาคความเท่าเทียมกันที่เกิดขึ้นในสังคมด้วย โดยในปีที่ผ่านมาครับ ปี สองพันสิบเก้า ประเทศไทยอ่ะอยู่อันดับที่ ห้าสิบสอง ส่วนประเทศที่อยู่ในอันดับต้นๆก็จะเป็นพวกฟินแลนด์ เดนมาร์ก นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ส่วนอันดับหกก็จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน นิวซีแลนด์ แคนาดา แล้วก็ ออสเตรียครับ คือเราจะสังเกตเห็นเลยว่าประเทศในกลุ่มสแกนดิเนเวีย หรือว่าประเทศในกลุ่มนอร์ดิกอ่ะมักจะติดอันดับที่ดีอยู่เสมอ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ปีนี้ครับ ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในปีอื่นๆอ่ะ เราก็จะเห็นว่าประเทศในโซนพวกนี้อยู่อันดับที่ดีมาตลอดด้วยเหมือนกัน หรือถ้าเรามองปีล่าสุดอ่ะ เราก็จะเห็นเลยว่าเอ่อในกลุ่มนอร์ดิกอ่ะจะมีประเทศอยู่ห้าประเทศฮะ แล้วก็จะติดอันดับดีๆทั้งห้าประเทศด้วยเหมือนกัน ซึ่งคำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมประเทศเหล่านี้ถึงมีความสุขกันมากขนาดนั้น จนบางครั้งฮะ เอ่อ มีสื่อหรือสำนักข่าวแซวกันเลยว่าเป็น ประเทศที่ส่งออกความสุขเป็นสินค้า วันนี้ครับเราก็เลยจะมาชวนทุกท่านให้มารู้จักความสุขของชาวไวกิ้งกันให้มากขึ้นครับ กับคำว่าฮุกกะ ลากอม และก็ซิสุ ต้องขอเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังและความเหมือนของสามประเทศนี้กันก่อนครับ ประการแรกก็คือ เอ่อ สามประเทศนี้อยู่ในพื้นที่บริเวณแหลมสแกนดิเนเวียเหมือนกัน ตอนแรกอะทั้งสามประเทศนี้เป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรเดนมาร์กครับก่อนที่สวีเดนน่ะจะมีการแยกตัวออกมาก่อน แล้วก็นอร์เวย์จะแยกตัวออกมาอีกทีครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ทั้งสามประเทศก็ยังมีราชวงศ์อยู่ แต่ก็ยังอยู่ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยฮะ โดยมีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนั่นเอง และในบางครั้งครับที่เราพูดถึงสามประเทศนี้ก็มักจะพูดถึง เอ่อ ไอซ์แลนด์ แล้วก็ฟินแลนด์รวมเข้ามาด้วยโดยเรียกรวมๆว่ากลุ่มประเทศนอร์ดิกนั่นเอง ส่วนนี้ก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นบางอย่างที่อาจจะทำให้เรารู้จักความเป็นมาของ เอ่อ ชาวไวกิ้งมากขึ้นครับ โดยสำหรับคำแรกที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือคำว่าฮุกกะครับ ในภาษานอร์เวย์คำว่าฮุกกะแปลว่าการอยู่ดีมีสุข หรือความสุขที่เรียบง่ายนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาษานอร์เวย์แต่จริงๆแล้วฮุกกะเป็นเหมือนแนวคิดสำคัญที่ชาวเดนมาร์กนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ โดยไมค์วิกิ้งเขาเป็นผู้อำนวยการสถาบันความสุขแห่งเดนมาร์ก แล้วก็เป็นคนเขียนหนังสือเรื่องฮุกกะ เขาอธิบายเอาไว้ว่าฮุกกะก็เป็นเหมือนศิลปะในการสร้างความผ่อนคลายในจิตวิญญาณฮะ รวมถึงการแสวงหาความสุขจากสิ่งรอบตัว แต่การใช้คำว่าความสุขอ่ะอาจจะอธิบายความเป็นฮุกกะได้ไม่ถูกต้องมากนักครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าฮุกกะ อาจจะไม่มีความหมายในภาษาอื่นที่แปลได้ตรงตัว แต่ถ้าหากจะให้เปรียบเปยอาจจะใกล้เคียงคำว่า cozy หรือว่า coziness มากที่สุด เอ่อ เป็นคำที่แปลว่าความสบายนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นไอ้ฮุกกะมันก็เหมือนกันที่เรามองหาความสบายง่ายๆรอบตัว ความสบายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือว่าถ้าจะพูดเป็น เอ่อ ภาษาวัยรุ่นหน่อยอาจจะพูดได้ว่ามันคือการมองหาแล้วก็ชิลกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองฮะ การตกแต่งบ้านก็เป็นฮุกกะได้ การอยู่คนเดียวก็เป็นฮุกกะได้ การนอนอ่านหนังสือก็เป็นฮุกกะได้ รวมถึงการเดินเล่นก็เป็นฮุกกะได้เช่นกันครับ เพราะ เอ่อ แนวคิดนี้เชื่อว่า มนุษย์เราอ่ะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมได้ เราก็เลยต้องเลือกที่จะมองหาความสุขจากสิ่งเหล่านั้นมากกว่า โดยสิ่งที่เป็นพื้นฐานในกิจกรรมที่เราเรียกว่าฮุกกะ มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านครับ การออกแบบหรือว่าการตกแต่งภายในบ้าน หรือว่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยสร้างความสุข อย่างเช่นพวกเทียนหอม พวกขนม หรือว่าหนังสือ อาจจะรวมถึงพวกหัตถกรรมด้วยก็ได้ครับ หรืออาจจะเป็นอาหารกิจกรรมในครอบครัว และแน่นอนครับ หลักการสำคัญของฮุกกะก็คือการมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัวนั่นเอง สำหรับคนไทยเราอ่ะที่ต้องเจอเรื่องราวน่าอารมณ์เสียมากมายในชีวิต อาจจะลองนำแว่นตาที่เรียกว่าฮุกกะมาสวมใส่ดูก็ได้ครับ เราอาจจะมีความสุขในแต่ละวันมากยิ่งขึ้น สำหรับคำต่อไปครับคือคำว่าลากอม คำว่าลากอมอ่ะเป็นแนวคิดจากทางฝั่งสวีเดน หลายคนอาจจะมองว่ามันใกล้เคียงกับคำว่าฮุกกะ แต่จริงๆผมก็ไม่อยากให้เอาสองคำนี้ไปเปรียบเทียบกันมากเท่าไหร่ครับ เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตจากพื้นที่แถบสแกนดิเนเวียเหมือนกันน่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะลากอมมักพูดถึงความพอดีมากกว่าครับ ลากอมมีรากศัพท์มาจากวลีที่ชาวไวกิ้งนิยมพูดในขณะที่ส่งแก้วไวน์ไปรอบโต๊ะครับ โดยแต่ละคนน่ะจะได้จิบไวน์อย่างพอประมาณเพื่อที่ไวน์จะมีมากพอสำหรับดื่มได้กันทุกคน ซึ่งเราอาจจะแปลคำว่าลากอมอย่างง่ายๆว่า ไม่มากจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปหรือความพอดีนั่นเองครับ ซึ่งแตกต่างจากฮุกกะที่เรามักจะหมายถึงการมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว โดยเราสามารถนำเอาลากอมมาปรับใช้กับชีวิตได้ทุกเรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การใส่เสื้อผ้า การใช้ชีวิต และแน่นอนฮะ รวมไปถึงการทำงานด้วย ซึ่งคำว่าพอดีสำหรับแต่ละท่านน่ะอาจจะไม่เหมือนกัน เราจึงอาจจะไม่ แนะนำคำว่าพอดีที่ตายตัวได้ แต่การสังเกตการใช้ชีวิตและการค่อยๆปรับเปลี่ยนน่ะอาจจะเป็นการนำเอาแนวคิดลากอมมาใช้ได้ดีที่สุดครับ แต่ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่การไม่เอาอะไรเลยนะฮะ จริงๆในไทยอาจจะเป็นคำศัพท์ประมาณว่าความพอเพียง ความมัธยัสถ์หรือว่าความเหมาะสมนั่นเองครับ สำหรับคำต่อมาฮะคือคำว่าซิสุ เวลาที่เราพูดถึงฟินแลนด์เราอาจจะนึกถึงประเทศที่มีการศึกษาที่ดีที่สุดในโลก ประเทศที่หนาว หรือว่าอาจจะนึกถึงลายดอกไม้ของมารีเมกโกะหรือตัวการ์ตูนอย่างมูมิน แต่จริงๆแล้วฟินแลนด์ยังมีอะไรมากกว่านั้นเยอะครับ ย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครับ กองทัพโซเวียตในยุคนั้นน่ะเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะบุกหรือไปตีเมืองไหนก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย แต่สำหรับฟินแลนด์นะพวกเขาสามารถต้านทานกองทัพโซเวียตได้นานถึงสามเดือน รวมถึงการพลิกฟื้นการศึกษาและเศรษฐกิจให้ก้าวมาอยู่อันดับต้นๆของโลก ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเหล่านั้นน่ะ มาจากรากฐานความเชื่อที่เรียกว่าซิสุนั่นเอง สิ่งนี้จะค่อนข้างแตกต่างจากสองแนวคิดด้านบนครับ คือเอ่อคำนี้จะไม่ใช่เป็นการแสวงหาความสุขโดยตรง แต่มันเป็นเหมือนการใช้ชีวิตในแบบที่เข้าใจยอมรับแล้วก็เผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหากฮะ ผมขออธิบายแบบนี้ครับว่า จริงๆแล้วอ่ะเอ่อเราย้อนกลับไปพูดถึงคำว่า happy กันหน่อยที่แปลว่าความสุขคำว่าความสุขอ่ะมีรากศัพท์ที่แปลว่าการเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวครับเพราะฉะนั้น คนเราอ่ะมักจะเจอเรื่องราวที่ไม่ดีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว สิ่งสำคัญก็คือเราจะอยู่กับมันอย่างไรให้ไม่ทุกข์ให้ไม่ทรมานการที่อยู่กับความทุกข์เหล่านั้นได้อ่ะมันก็อาจจะเรียกว่าเป็นความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ใช่ไหมล่ะฮะ หรืออาจจะเริ่มต้นง่ายๆก็ได้ครับอาจจะเริ่มต้นจากการพับผ้าปูที่นอนการ เอ่อเริ่มอาบน้ำเย็นการฝึกกินผักหรือเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอย่างการทำงานที่ท้าทายมากยิ่งขึ้นการเริ่มทำโครงการที่ยากๆคือถ้าสังเกตฮะเราจะพบเลยว่าฮุกกะจะไม่ค่อยพูดถึงความสุขโดยตรงแต่มันมักจะโฟกัสเรื่องความพยายามความอุตสาหะและการยอมรับในความยากลำบากมากกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับความเป็นไทยฮะจริงๆแล้วปรัชญานี้อาจจะเหมาะสมที่สุดก็ได้เพราะเราอ่ะต่างต้องเจอกับความท้าทายในตลอดทั้งวันแต่ไม่ว่าต้องเจอกับเรื่องอะไรอ่ะถ้าเรามีแนวคิดนี้อยู่เราก็สามารถผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปได้ครับ อาจจะเป็นการยอมรับแล้วก็มองข้อเสียต่างๆด้วยทัศนคติที่ดี รวมถึงการเตรียมตัว กับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงด้วย เพียงเท่านี้ฮะเราอาจจะพบกับความพอใจหรือที่ชาวฟินแลนด์เขาเรียกกันว่าซิสุก็ได้ ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะพูดถึง สิ่งเหล่านี้อาจจะต้องพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นครับกับคำว่ากฎของยันเต้ชื่อของ Law of Jante นั้นมาจากนักเขียนนิยายชาวสแกนดิเนเวียฮะเขาเขียนหนังสือภาษาสวีเดนมากมายแต่ว่าเกิดที่เดนมาร์กแล้วก็ไปเสียชีวิตที่นอร์เวย์ งานของเขาเคยเข้ารอบโนเบลสาขาวรรณกรรมในปี หนึ่งเก้าหกสาม ด้วยนะครับ ในนิยายฮะมีการเล่าถึงเมืองเล็กๆที่ชื่อว่ายันเต้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเมืองนี้ไม่มีอยู่จริงครับแต่หลายฝ่ายก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเมืองที่ผู้เขียนเองอ่ะคุ้นเคยมาตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กซึ่งเมืองนี้จะมีกฎอยู่สิบข้อครับเป็นกฎที่ชาวเมืองต้องปฏิบัติตามกฎข้อแรกก็คือ คุณต้องไม่คิดว่าคุณเป็นคนพิเศษ ข้อที่สองคุณต้องไม่คิดว่าคุณดีเท่าพวกเรา คุณต้องไม่คิดว่าคุณฉลาดกว่าพวกเรา คุณต้องไม่พยายามจะบอกตัวเองว่าคุณดีกว่าพวกเรา คุณต้องไม่คิดว่าคุณรู้มากกว่าพวกเรา คุณต้องไม่คิดว่าคุณสำคัญกว่าพวกเรา คุณต้องไม่คิดว่าคุณมีดีอะไรเลย คุณต้องไม่หัวเราะใส่พวกเรา คุณต้องไม่คิดว่ามีใครใส่ใจคุณคุณต้องไม่คิดว่าคุณจะสอนอะไรเราได้ อาจจะฟังดูเป็นกฎที่แปลกไปบ้างนะครับแต่ทุกวันเนี้ยเชื่อเลยว่าคนในแถบสแกนดิเนเวียอาจจะรู้จัก กฎหรือคำว่า law of Jante กันอยู่แล้ว ซึ่งความเห็นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีแตกต่างกันไปครับ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบันก็ไม่ได้มีการใช้กันแล้ว แต่บางท่านก็อาจจะมองว่ามันเป็นเหมือนสัจธรรมที่ฝังรากลึกแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบออกไปในสถานะต่างๆ ไอ้ค่านิยมแบบนี้ถ้ามองจากคนภายนอกอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ แล้วก็ไม่อาจจะเกิดประโยชน์อะไร แต่จริงๆแล้วมันฝังรากลึกยาวนานอยู่ในวัฒนธรรมของชาวสแกนดิเนเวียครับ มันเป็นเหมือนเคล็ดลับของความสำเร็จที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่คำถามก็คือ ถ้าสังคมที่อ่อนน้อมถ่อมตัว ไม่มีใครคิดที่จะก้าวล้ำไปกว่าใครอ่ะ แล้วสังคมมันเจริญหรือว่าพัฒนาได้ยังไงฮะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการเจริญล้ำหน้าอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักของชาวสแกนดิเนเวีย แต่การก้าวไปพร้อมกันทั้งสังคมต่างหากคือแนวคิดสำคัญของคนกลุ่มนี้ครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นแนวคิดที่รักษาความไม่เหลื่อมล้ำจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจและก็การศึกษาของประเทศในกลุ่มนี้เติบโตขึ้นอีกด้วย เพราะว่าในวันที่ไม่มีใครรู้สึกว่าเหนือกว่าคนอื่น คนส่วนใหญ่ก็จะพึงพอใจในความเป็นตัวเอง และแน่นอนฮะก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น หรือถ้าจะให้สรุปง่ายๆฮะฮุกกะก็เหมือนเป็นการมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว ลากอมคือความสุขจากคำว่าพอดี ส่วนซิสุอ่ะก็เหมือนการความสุขที่มาจากการกล้าทำอะไรที่ยากลำบาก ส่วน Law of Jante ก็เป็นแนวคิดที่ทำให้เรารู้สึกถ่อมตัว แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันครับ และนี่ก็คือแบบฉบับความสุขของชาวไวกิ้ง แต่พอพูดถึงสามคำนี้หลายท่านอาจจะตั้งคำถามต่อว่าก็ก็พูดได้นี่ก็คิดได้นี่ หรือว่ามันอาจจะดูฮิปสเตอร์หรือว่าดู kinfolk ไปบ้าง และประเทศเหล่านั้นนะก็สามารถทำตัวแบบนั้นได้เพราะว่าเขามีสวัสดิการที่ดี มีสวัสดิการที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตเป็นอันดับต้นๆของโลก เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับที่ใครบางคนจะมีความสุขได้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ถ่อมตัวก็ตาม แต่สำหรับประเทศที่สวัสดิการไม่ดีนัก การดิ้นรนในแต่ละวันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากแล้ว แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปชมนกชมไม้หรือว่ามีความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว เอาเข้าจริงฮะเอ่อมีคนตั้งคำถามนี้อยู่มากเหมือนกัน ซึ่งเอกอัครราชทูตจากเดนมาร์กที่ประจำประเทศไทยท่านก็เคยกล่าวถึงประเด็นนี้ไว้เหมือนกันครับว่า สวัสดิการของรัฐอ่ะอาจจะช่วยให้คนมีความสุขได้มากขึ้นก็จริง แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สร้างความสุขโดยตรงครับ รัฐเป็นเหมือนส่วนที่จะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีมากกว่า ซึ่งประเด็นนี้ผมก็เชื่อว่าเป็นประเด็นที่ดีครับ เพราะเอาจริงๆไอ้ความคิดเหล่านี้มันก็เป็นแค่ปัจเจกบุคคลเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสุขเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าถ้าคุณเกิดหรือว่าเติบโตมาในสังคมที่ดี หรือพูดง่ายๆว่าสังคมที่ดีอ่ะมันทำให้คุณมีความสุขมากกว่าแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นฮะ การตั้งคำถามกับสังคมหรือว่าการตั้งคำถามกับโครงสร้างทางสังคมก็เป็นสิ่งที่เราควรทำอยู่เสมอ อาจจะไม่ใช่เพราะ เป็นแค่เรื่องจุดยืนทางการเมืองฮะแต่มันเป็นเหมือนการปกป้องความสุขของตัวเราเองด้วย เพราะจริงๆแล้วไอ้แนวคิดอย่างลากอมหรือว่า Law of Jante ก็ก็มีข้อถกเถียงอยู่มากครับ เพราะว่ามันอาจจะดูดีเกินไปกลางเกินไป เอ่อไม่กล้าเด่นถ่อมตัวเกินไปจนไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงในระดับองค์กรหรือว่าบริษัท ในบางครั้งมันอาจจะถูกมองว่าเป็นการหนีปัญหาเลยด้วยซ้ำครับ แต่ถ้านับในเชิงปัจเจกนับในเชิงบุคคลน่ะผมเชื่อว่าการที่คนเรามีทัศนคติที่ดีมีวิธีมองโลกอย่างเข้าใจเราก็สามารถมีความสุขได้ครับแม้ว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่เป็นแบบไหนก็ตามเอาเป็นว่าลองหยิบแนวคิดเหล่านี้มาประยุกต์ใช้กับชีวิตดีกว่าอาจจะไม่ต้องนำมันมาใช้ทั้งหมดอาจจะหยิบเนื้อหาที่เหมาะสมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ครับ ความบางทีอ่ะความสุขมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการตามหาความสุขมันอาจจะเป็นเพียงแค่การยอมรับว่าเราทุกข์แล้วก็อยู่กับมันให้ได้เท่านั้นเองฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สามารถติดตาม Brand Think Podcast และ Moody Episode ต่างๆได้ที่ Spotify Apple Podcast YouTube และ PodBean ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
Brand Think Podcast Sharing is empowering แชร์สิ่งเล็กๆ ให้ยิ่งใหญ่